สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยุ่งจะพามาแนะนำวิธีการปรับค่าความถี่ห่างความกว้างแคบค่ะ แล้วก็ตำแหน่งเข็มนะคะ ในตัวจักรเย็บผ้า Bernina ซีรีส์4ค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ ตัวจักรเย็บผ้า Bernina ซีรีส์4ค่ะ เขาจะเป็นหน้าจอสีระบบทัชสกรีนแบบนี้นะคะ หากเราจะเย็บเล่นลายไหนค่ะ อย่างที่บอกว่าเพียงกดจิ้ม แล้วก็เลื่อนสไลด์ค่ะ หาลายที่ต้องการเย็บได้เลยนะคะ ในกรณีถ้าเราอยากมีการปรับค่าความถี่ห่างกว้างแคบ ก็ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ โดยจากรุ่นซีรีส์4นะคะ จะเป็นรุ่นระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ เวลาที่เราเลือกลายเย็บไหนขึ้นมานะคะ ตัวจักรเย็บผ้าค่ะ เขาจะมีการเซตค่าไม่ว่าจะเป็นความถี่ห่างความกว้างแคบ ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกลายเลยนะคะ แต่ในกรณีถ้าเราอยากปรับลายเย็บเองอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับความถี่ห่างกว้างแคบ เราก็สามารถปรับเองได้เลยนะคะ อย่างแบบง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเราต้องการปรับความถี่ห่างของลายเย็บนะคะ จะมีปุ่มค่ะที่ใช้ในการปรับความถี่ห่างกว้างแคบ อยู่มุมด้านขวาของเราตรงนี้เลยค่ะ เพียงเราหมุนปุ่มตรงนี้นะคะ ตัวค่าความถี่ห่างค่ะ ก็จะขึ้นโชว์ให้เราเห็นที่หน้าจอเลยนะคะ ถ้าต้องการปรับความกว้างแคบ หมุนปุ่มบนค่ะ ที่มีสัญลักษณ์ลายซิกแซกแบบนี้ค่ะ เป็นการปรับความกว้างแคบนะคะ ยิ่งปรับให้ตัวเลขมากขึ้นค่ะ ตัวลายเย็บก็จะกว้างขึ้น ถ้าปรับให้ตัวเลขน้อยลงค่ะ ฝีเข็มตัวลายเย็บก็จะแคบลงค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเราปรับความถี่ห่างค่ะ ปรับให้ตัวเลขมากนะคะ ฝีเข็มก็จะห่างแบบนี้เลย ปรับให้ตัวเลขน้อยค่ะ ฝีเข็มก็จะถี่ ตัวลายก็จะชิดก็จะใกล้กันขึ้นแบบนี้นะคะ ในการปรับความถี่ห่างความกว้างแคบ สามารถหมุนปุ่มอเนกประสงค์ 2 ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ หรือในกรณีถ้าเราอยากปรับเป็นตัวเลขแบบนิดเดียว เราก็กดที่หน้าจอตรงนี้ แล้วก็กดเลือกความกว้างแคบที่เราต้องการเป็นเครื่องหมายลบเครื่องหมายบวกแบบนี้ได้เลยนะคะ ต้องการปรับความถี่ห่างก็กดตัวเลขที่ปุ่มปรับความถี่ห่างได้เลยค่ะ สามารถกดเครื่องหมายลบ สามารถกดเครื่องหมายบวกได้เลยแบบนี้เหมือนกันนะคะ สังเกตไหมคะว่าในกรณีถ้าเรามีการเปลี่ยนค่าไม่ว่าจะเป็นความถี่ห่างความกว้างแคบ ตัวเลขนะคะ 2 ตัวนี้ค่ะก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทันที ตัวเลขสีเหลืองนะคะ เป็นการบ่งบอกว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงค่านั้นๆแล้วนะคะ ถ้าในกรณีถ้าเราอยากจะลบค่าการเปลี่ยนแปลงค่ะ อยากให้เป็นค่ามาตรฐานที่เครื่องเขาเซตไว้ให้เลย กดปุ่ม CLR หรือว่ากดปุ่มเคลียร์ปุ่มนี้ปุ่มเดียวได้เลยนะคะ ค่าที่เราตั้งไว้หรือว่าค่าที่เรามีการเปลี่ยนแปลงไว้ค่ะ ก็จะลบการตั้งค่าแล้วก็เป็นค่ามาตรฐานที่เครื่องเขาเซตไว้ให้นะคะ ส่วนในการปรับตำแหน่งเข็มค่ะ ลายทุกลายค่ะของจักรเย็บผ้า Bernina ค่ะ เราสามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งเข็มได้ทุกตำแหน่งเลยนะคะ ในกรณีถ้าเราเย็บเส้นตรงค่ะ ตัวฝีเข็มเส้นตรงจะอยู่ตรงกลางตีนผีพอดีนะคะ แต่ถ้าเราอยากปรับตำแหน่งเข็มหรือว่าอยากปรับฝีเข็มค่ะ ให้ไปทางขวาหรือทางซ้ายเราก็สามารถกำหนดได้เลยนะคะ โดยกดปุ่มรูปเข็มตัวนี้ค่ะ กดไปด้านขวานะคะ ตัวเข็มหรือว่าฝีเข็มตะเข็บลายเย็บ ก็จะไปทางมุมทางด้านขวาของตีนผีค่ะ แต่ถ้าเรากดปุ่มนี้นะคะ ก็จะช่วย control เข็มให้ขยับไปตำแหน่งซ้ายค่ะ ถ้าไม่ต้องการขยับหรือเปลี่ยนตำแหน่งเข็มแล้วนะคะ ก็สามารถกดปุ่ม CLR ให้กลับเป็นค่าเดิมได้ตามปกติเลยค่ะ ในการปรับเปลี่ยนค่าไม่ว่าจะเป็นความถี่ห่าง ไม่ว่าจะเป็นความกว้างแคบนะคะ ตัวจักรเย็บผ้า Bernina ซีรีส์ 4ค่ะ เขาจะมีหน่วยความจำพิเศษนะคะ ในกรณีที่เราปรับตั้งค่าตัวเลขนี้ไว้นะคะ ไม่ว่าจะกลับไปเย็บลายอื่น ไม่ว่าจะเป็นลายเย็บตกแต่งธรรมดาทั่วไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลายเย็บตัวอักษร หรือแม้กระทั่งลายเย็บทำรางดุมนะคะ เมื่อเรากลับไปเย็บฟังก์ชันเดิม ฟังก์ชันลายซิกแซกเมื่อกี้นะคะ ตัวค่าที่เราปรับไว้เมื่อกี้ก็จะยังอยู่นะคะ จะยังไม่หายไปค่ะ แต่ถ้าเรามีการปิดเปิดเครื่องใหม่เมื่อไหร่นะคะ ตัวค่าพวกนี้ที่เราปรับไว้ก็จะหายไปนะคะ มีอีกหนึ่งวิธีค่ะ ถ้าเราอยากให้ค่าที่เราปรับไว้แบบนี้นะคะ อยู่กับตัวจักรไว้เลยค่ะ ในกรณีถ้าเราอยากกลับมาเย็บใหม่เรื่อยๆ เราก็สามารถทำได้เลยนะคะ โดยเก็บลายเย็บที่เราปรับค่าไว้นะคะ ไว้ในรูปฟังก์ชันหัวใจได้เลยค่ะ ยุ่งจะพามาเข้าฟังก์ชันหมวดหัวใจนะคะ โดยการเก็บลายนี้ค่ะ ไว้ในหัวใจนะคะ ไว้ในแฟ้มที่เราชอบค่ะ แฟ้มที่2นะคะ จัดเก็บไว้เลย กดเครื่องหมายถูกค่ะ ลายนี้ก็จะถูกเก็บไว้ในแฟ้มหัวใจแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการเย็บลายนี้ ลายซิกแซกเมื่อกี้ค่ะ เราก็สามารถเข้ามาสู่หมวดหัวใจ แล้วก็เลือกลายเย็บที่เราเซฟไว้ ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ยุ่งจะมาลองเย็บฝีเข็มความกว้างแคบกันดูนะคะ เลือกตะเข็บลายเย็บลายซิกแซกได้เลยค่ะ ปรับฝีเข็มค่ะ ลายซิกแซกตัวนี้ยุ่งเอากว้างสุดเลยนะคะ 5.5 มิลค่ะ แล้วก็ลองเย็บได้เลยนะคะ ปุ่มนี้อย่างที่บอกว่าเป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับปรับความกว้างของลาย ให้ลายเล็กให้ลายใหญ่ก็สามารถหมุนปุ่มนี้ได้เลยนะคะ เรามาลองเย็บกันดูค่ะ ปรับเล่นความถี่ห่างให้แคบลงนะคะ สามารถหมุนปุ่มด้านข้างได้เลยค่ะ ตะเข็บลายนี้นะคะ เป็นตะเข็บวิธีการปรับความกว้างแคบของลายเย็บค่ะ สามารถทำให้ลายใหญ่ขึ้นและเล็กลงได้เลยนะคะ เรามาลองเย็บฝีเข็มความถี่ห่างกันบ้างนะคะ เริ่มจากห่างสุดเลยค่ะ ปรับฟังก์ชันลายให้ถี่ลงนะคะ ตามตัวเลขแล้วก็ตามความถี่ห่างที่เราชอบเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นฝีเข็มที่ใช้การปรับความถี่ห่างนะคะ และนี่ก็จะเป็นวิธีการปรับความกว้างแคบความถี่ห่างนะคะสำหรับจักรเย็บผ้า Bernina ซีรีส์ 4ค่ะ มองง่ายและเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ